เราได้ฝึกเขียนฝึกสังเกตพยัญชนะไทยทั้งสามตัวแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกทำที่บ้านบ่อยๆ ฝึกทำให้คุณพ่อคุณแม่ดู เด็กๆจะได้เก่งนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปพยัญชนะไทย วันนี้นะคะ คุณครูอ้อยจะมีพยัญชนะไทยแค่สามตัวเองนะคะ ให้เด็กๆฝึกสังเกตแล้วก็ฝึกเขียน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีพยัญชนะไทยสามตัวมีตัวอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเขียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมกระดาษดินสอเลยนะคะ และเด็กๆก็มองไปที่หัวคอควายเลยนะคะ ว่าหัวคอควายนั้นมีจุดดำๆใหญ่ๆอยู่นะคะ เด็กๆเตรียมตัวค่ะ ใช้ดินสอจิ้มลงไปตามคุณครูอ้อยเลยนะคะ จิ้มลงไปตรงจุดสีดำตรงนี้นะคะลูก แล้วก็ม้วนขึ้นค่ะ ม้วนขึ้นวนไปค่ะ กลมๆลากลงมาตามลูกศรแล้วก็ลากขึ้นไป ตามลูกศรและจุดดำๆเลยนะคะ แล้วก็วนลงมาค่ะ แค่นี้เองนะคะ เด็กๆก็ได้ตัวคอควายแล้ว ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป คอคนนะคะ คอคนจะเขียนแบบเดียวกับคอควายเมื่อสักครู่นี้เองเลยนะคะอ่ะเรามาลงมือกันเลยค่ะ จิ้มตรงจุดสีดำเหมือนเดิมค่ะ ลากวนไปนะคะ ลูก ลากวนไป ลากลงมา ลากขึ้นไปตามลูกศรเลยนะคะ หยักโค้งลงมา ขึ้น แล้วก็ลงมาค่ะ แค่นี้เองค่ะ เด็กๆก็จะได้ คอคนแล้วนะคะอ่ะตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป สอสาลาสอสาลาจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆเลย แบบเดียวกับคอควายเลยนะคะอ่าจิ้มลงไปค่ะ จุดดำๆม้วนหัวเลยค่ะ แบบเดียวกับคอควายเลย ลากลงมา ลากขึ้นไป นะคะ ลูกตามลูกศรเลยนะคะแล้วก็โค้งลงมา ลากลงมาถึงลูกศรด้านล่าง ไม่พอนะคะ เด็กๆสังเกตด้วยนะคะว่าสอศาลานั้น มีลูกอยู่ข้างบนด้วย ลูกสอศาลาอยู่ตรงไหนเอามองค่ะ ตรงนี้ค่ะอ่ะเด็กๆจิ้ม ปลายดินสอลงตรงนี้ลากขึ้นไปค่ะ เนี่ยคือลูกสอศาลา เนี่ยนะคะ วิธีการเขียนสอศาลานะคะลูก แค่นี้เองค่ะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ไม่ยากเลย เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้เราได้ฝึกเขียนฝึกสังเกตพยัญชนะไทยทั้งสามตัวแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกทำที่บ้านบ่อยๆ ฝึกทำให้คุณพ่อคุณแม่ดู เด็กๆจะได้เก่งนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ครูอ้อยขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ